นะครับคุณผู้ชมครับนักข่าวกล้าที่จะถามครับคุณทักษินรู้ไหมว่าเขาซุบซิบกันเรื่องอาการป่วยเรื่องอะไรแบบเนี้ยคุณทักษิณรู้ไหมค่ะรู้นะแล้วตอบยาวเลยนะรอบเนี้ยยาวสุดเลยอ่ะลองฟังดูครับค่ะทักษิณครขออนุญาตถามนี่คือค่ะเดี๋ยวไหนก็มาถึงขนาดนี้แล้วคือช่วงระหว่างที่ทักษิณกั ในไทยแล้วก็ข้อรักษาตัวที่โรงพยาบาลฉุกเฉินนี่มันก็มีดราม่าเยอะแยะมากมายเกิดไม่นรดราม่าก็คือดราม่าดราม่าแปลว่าเรื่องไม่จริงจบโอเคไหมครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตที่มาตอนนี้ก็เหมือนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารเรื่องอาการป่วยของท่านไม่เป็นไรครับคือาวจิตใจคนมันสาคัญถ้าภาวะจิตใจแย่มันก็แย่มันก็ทำให้อย่างอื่นมันล้วนได้โปรดเข้าใจและเห็นใจคนแก่ใบเ75บหที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน นะครับวันนี้กลับมาก็ใครไม่ชอบหน้าผมก็ต่างคนต่างอยู่นะครับโอเคเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับไม่ผมถามคุณอะคุณดองคุณเข้าใจไหมว่าหัวอกของคนอายุเจ็ดสิบห้าจากบ้านเกิดเมืองนอนไปครับลบ เข้าใจไหมครับใครไม่ชอบหน้าผมคุณก็แย่กันอยู่ตามกันอยู่แต่เอาจริงคุณผู้ชมอันนี้พี่ป่ายสิริวัรักษัตรก็กล้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการถามคำถามนี้ถูกป่ะพีแรกว่าจะวงแตกแล้วคำถามบนี้ถามแทนคนครึ่งประเทศอะเอาแค่ครึ่งพอใช่นะครับคุณทักษิณชินวัตรครับคุณผู้ชมฮะให้สัมภาษณ์โอ้โหให้สัมภาษณ์ไปอยู่เชียงใหม่ไม่รู้ว่าแม่นะฮะให้สัมภาษณ์หลายรอบเลยนะนี่แหละครับ หลังจากไปตั้งชื่อลูกสิงโตขาวเกิดใหม่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนซาฟารีให้ชื่อดิลลี่เดี๋ยวลิมไปจบช่ป่าที่ไปตั้งชื่อนายจักษินนะครับคุณทักษินเนี่ยตอประเด็นดราม่าบอกดราม่าก็คือดราม่านั่นเรื่องไม่จริงขอความเห็นใจได้ไหมดอมคนแก่อายุ75ที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานเนี่ยนี่แหละส่วนสถานการณ์บ้านเมืองก็ คุณนักสินก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องของสภาพอากาศโดยเฉพาะที่เชียงใหม่แนะนําว่าต้องทําให้พื้นที่เป็นสีเขียวนะถ้ามีต้นไมา้มา,มากๆอากาศมันจะดีขึ้นเองอนะครับวันเดียวกันก็คือเมื่อวานนี้นายเศรษฐาก็อยู่เชียงใหม่นะคุณเศรษฐาท่านนายกอมนตรีไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าครับคุณผู้ชมครับไปประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ไปนะ ไปดูปัญหาไฟป่าเหมือนกันไม่ใช่ไปดูอย่างเดียวไปลงพื้นที่ไปตบไฟด้วยอืเขาเรียกตบไฟฮะมันมีอุปกรณ์นะครับไปตบนวไฟนี่เป่าเป่าเป,าเป่าทำไมอ่ะนะครับเป่าทําแนวอให้มันไหมอยู่เฉพาะตรงนี้โอ้โหนี่ครับลงพื้นที่แบบนี้เลยไปเจอนะครับเหตุการณ์จริงๆเลยแต่คุณเศรษฐาบอกว่าที่พิธาไปก็เป็นเรื่องที่ดีนะฝ่ายค้านก็ช่วยกันดูคนละไม้คนละมือ อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็มาบอกรัฐบาลนี่จะได้ทําจะได้ทําให้นะครับจากที่เคยทําอยู่แล้วนี่แหละครับโอ้โหเป็นข่าวของอะไรนะเริ่มต้นด้วยอดีตนายกตรงกลางเป็นนายกแล้วคุณพิธาแคนดิเดตนายกนะครับจบแล้วข่าวนี้จบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมคนไหนไม่อยู่เปลี่ยนช่องกลับมากลับมา ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงข่าวคุณทักษิณน,<อ>นะามายนเงข<อ>่าวการเมืองเออม่ยถึงข่าวการเมืองเ,ออเดี๋ยวจะเข้าใจผิด